สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ยุ้ยมาบอกสูตรเด็ดในการกำจัดสิวให้สิ้นซากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวเรื้อรัง สิวอักเสบ สิวติดสารนะคะ สิวอุดตันต่างๆ สิวทุกชนิดนะคะ วันนี้มีของดีตัวดีตัวเด็ดที่เราซุ่มพัฒนา และบอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะทุกคน Natcha Miracle Cream ครีมตัวนี้ค่ะ เป็นครีมปราบสิวกำจัดสิวนอกจากจะช่วยในเรื่องของสิวได้แล้วนะคะ ยังช่วยลดรอยดำได้ดีมากๆเลย รอยดำจากสิวรอยดำทุกชนิดกระฝ้าช่วยได้หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสิวตัวนี้ค่ะทุกคนยุ้ยจะให้ดูเนื้อครีม ทาแล้วสิวยุบแห้งไวมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อครีม เนื้อครีมคือดี เนื้อครีมแพงมากนะคะ แต่เราขายในราคาเบามาก กระปุกนี้นะ 18 กรัมค่ะทุกคน เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้แต่งหน้าก็เลยไม่ได้ทาให้ดูนะคะ เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมดีมากๆเลย และซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไม่เหนอะหนะไม่อุดตันนะคะ ทาเข้าไปซึมเข้าสู่ผิวและที่สำคัญทำให้สิวเนี่ยแห้งไว ยุบแห้งไว และที่สำคัญคือช่วยให้รอยแดงรอยดำจากสิวจางหายได้เร็วมากๆเลย กระปุกใหญ่มากคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยค่ะ บอกเลยกระปุกนี้ปกติ 590 บาทนะคะ สั่งวันนี้เหลือเพียง 290 บาทเท่านั้น ไม่พอค่ะทุกคน ส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ต้องโอนก่อน ไม่ต้องเสียค่าส่งค่ะ เก็บเงินปลายทางได้เลย จ่ายปลายทางได้เลยนะคะ คุ้มสุดๆแล้วนะคะสำหรับตัวนี้และที่สำคัญเห็นผลชัดเจนลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆ กระแสตอบรับดีมากๆ ผลตอบรับดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองสำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ แนะนำเลยนะคะ Natcha Miracle Cream เด็ดแน่นอนค่ะทุกคน